สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมาขายกวางพักตั๋วนะครับ มียูซีตั๋วนะครับ วันนี้กวางพักตั๋วมียูซีตั๋วนะครับ อ่าแล้วก็ กวางพักตั๋วนะครับ เอาช่วงนี้ช่วงนี้สามารถส่งได้นะครับ เพราะว่าอากาศมันบ่ร้อนนะครับ ฝนตกสามารถส่งได้นะครับ ส่งได้ ผมส่งไปนะครับ ส่งไปกวางไปส่งกวางมาฮื้อนะครับ ไปถึงท่านก็ เตะกวางมาแล้วก็ซอกแก้วนี้ใส่นะครับ ซอกแก้วนี้ใส่แล้วก็จีหูทางบนนี่ นะครับ นี่จีหูทางบนนี่บางอันก็เอาแก้วที่มันมีหูก็ได้ เพราะว่ามันพักตัวนี่มันมันบ่ขึ้นละมันบ่เหมือนนอนนะครับ อ่าเวลาซื้อไปนะครับ ซื้อไปก็เก็บไว้อีกครับแล้วก็เอาวางไว้ในที่อุณหภูมิที่มันบ่ร้อน อ่านะครับไว้ในห้องก็ได้ที่มันบ่ร้อน ถ้ามีห้องแอร์ก็เหมาะ ผมต้องห้องแอร์ก็ได้ว่าห้องธรรมดาก็ได้ของผมก็จะห้องแอร์นะครับเอาไว้อีกนะครับเนาะ กวางพักตัวสามารถเอาขึ้นมาดูได้นะครับ เอาขึ้นมาพอได้เอาขึ้นมากับเอาเอาขึ้นมาจับมากำพอได้นะแล้วก็เอาลงไว้อย่างเงี้ยใส่ถุงดินไว้ นะ ก็จะอยู่กับท่านเห็นประมาณสัก ประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะเดือนเดือนปลายนะครับ มันก็จะขึ้นมากินอ้อยครับ เวลามันจะขึ้นมากินอ้อย มันจะแม่นหัวขึ้นมา แม่นหัวขึ้นมาครับกับอ้อยหล่อให้มัน เสียงมันจะใสครับ มันจะสว่าสว่ามันจะเหมือนเสียงพักตัว กวางพักตัวมันจะเป็นแหมเสียงนะครับ แล้วก็กวางขึ้นมันจะเป็นแหมเสียง ส่วนมากก็จะน่าจะหู้กันพ้องละเนาะ เพราะนี่มันช่วงนี้มันส่งได้ครับ ก็เลยเอากวางพักตัวมาแบ่งมาแบ่งขายกันอ่ะมีอยู่สี่ตัวเนอะ มีปอพันตัววันนี้มีปอพันมาตัวนะครับเนาะ อ่ะมาดูตัวที่หนึ่ง ดูตัวที่หนึ่งนะครับ มาดูขนาดพร้อมราคานะครับ ตัวที่หนึ่งขนาดพร้อมราคา ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้นี่พักตัวตั้งแต่พักตัววันที่ เสาสาม เสาสามพฤษภา นะ เสาสามพฤษภาวันนี้วันที่ไงนี่ อืมผมลืมวันที่แล้วเนี่ยเนอะ นี่ที่เสาเจ็ดพฤษภา สามสสี่ห้าหกเจ็ดนี่สี่วัน กวางไม้ลูนะครับ อันนี้กำลังหลอกขาบได้สี่วันอยู่นะ ตัวนี้ได้สี่วันนะครับ นะครับได้สี่วัน สี่วันนี่ อ่า พักตัวแหมประมาณสัก สี่สิบห้าวันเดือนกึ่งเนาะ เฮาตีไปแหม ตีไปแหมเดือนกับแหม สิบวันอ๋อตัวนี้นะอ๋อถึงจะขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็ตีไปแหมเดือนกับแหมประมาณสักสิบวันโดยประมาณถึงจะขึ้นสิบวันสามวันโดยประมาณกับ ประมาณเนอะอ่าดูแข้งดูขากันดูเล็บก่อน อ่าตัวนี้ เล็บปะเสียเนอะเล็บครบนะครับเล็บดี เล็บเกาะดีนะครับนี่เนาะ ดูเล็บก่อน ดูมันเป็นกวางสีหักนะครับเนอะหักก้นแดง คนนี้หักก้นแดงนะครับ หักก้นแดง หักก้นแดง หักก้นแดงนะครับ นะดูดูทรงครับ นะ เจาะเกาะนอนครับตัวนี้ครับ หักก้นแดงเนอะ อ่าหักก้นแดง หักก้นแดงตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ขนาดนะครับดูขนาดก่อน ขนาดตัวนี้อยู่ที่ สองห้าหกสอง ครับ สองห้าหกสอง เป็นกวางที่ยาวเกินกว่ามาตรฐานปกติต้องสองห้าหกหนึ่ง นี่คือสองห้าหกสองถือว่าเป็นกวางยาวนะครับ สองห้าหกสองเนอะหักคนดำเนอะเออหักคนดำเนอะวะหักคนแดงเนอะ ครับ ครับ พักตัวได้อยู่ประมาณสักสามสี่วันนะครับเนาะตัวนี้ตัวที่หนึ่ง ขนาดสองห้าหกสองนะครับ ตัวหนึ่งขนาดสองห้าหกสองราคาสามร้อยบาทนะครับ เปิดถูกๆไปเลย นะครับ ถูกไปเลยอ่าแบ่งกันไป อ่าเบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้นะ มาดูทั้งหลัง หักก้นแดงโอ้ราคานี่นี่ถือว่า เป็นราคาเปิด แบ่งกันไป นะ ทุกตัวมีการส่งเอ่อทุกทุกการส่งเนาะมีอยู่หกหกสิบบาทกี่ตัวก็หกสิบบาทกับขนส่ง อ่าดูตัวที่สองเนาะนี่ตัวที่หนึ่งผ่านไปละตัวที่หนึ่ง อ่าดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง นี่ก็พักตัว เหมือนกับตัวตะกี้นะครับ พักตัวได้สี่วันนะครับเนาะ นี่กำลังพักตัวได้สี่วันอยู่กำลังลอกคราบได้สี่วันอยู่ ครับเล็บ เล็บดีนะครับเล็บมันมีปัญหานะครับเล็บสมบูรณ์นะครับอ่าเล็บมันมีสมบูรณ์เออมันมีปัญหาสมบูรณ์ดูทั้ง ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวากันดูเล็บกัน อ่า อ่านะครับเล็บเกาะดีนะครับ ตัวนี้เป็นกวาง ดำหัวดำ ตัวแดงนะครับ อ่าตัวนี้ อืม ขนาดนะครับ สองห้าจุดสี่นะครับ หกสองจุดห้า ขนาด สองห้าจุดสี่ หกสองจุดห้า นะครับตัวนี้มันเป็นกวาง เป็นแหมสองหนึ่งนะครับเนาะ สองแหมสองหนึ่ง โอ้นะครับ ออกไปทั้งรอกันนะครับ นะ สองห้าจุดสี่หกสองจุดห้า อืม ปกติมันต้อง สองห้าหกหนึ่ง สองห้าจุดห้า หกสอง นี่ สองห้าจุดสี่ หกสองจุดห้า ถือว่าเป็นกว้างที่ ยาวกว่ามาตรฐานแหมละครับเนาะ ยาวกว่ามาตรฐานนี่ถือว่าเป็นกวางยาวนะครับเนอะ กวางยาว มาเดี๋ยวพอทั้งหลังกัน เดี๋ยวแก้มดีขนาดครับพอแก้มดอก ดอกเขาพอยี่เหมือนกับมันมีแก้มเนาะ หัวเปิดพื้นดีครับ พื้นคมนะครับ ดูครับงามขนาดเลย อ่า เหมาะขนาดเลยตัวนี้ขึ้นกล้องขนาดเลยครับ เหมาะขนาดเลย ดอก งามครับตัวนี้งามงามงาม ขนาดนะครับดูขนาดทำคำ สองห้าจุดสี่ หกสองจุดห้า อ่านะครับ ตัวนี้ เปิดที่สามร้อยสามบาท สามร้อยสามบาท อ่า ถูกใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่สอง มาดูตัวที่สามนะครับ ดูเล็บก่อน เล็บเกาะดีนะครับเล็บบะเสียนะครับ ดูเล็บซ้ายเล็บขวาก่อน เกาะนะครับเล็บเกาะดี ดูทรงกัน ตัวนี้พักตัวได้กี่วันนี่เดี๋ยวดูกันเนอะ เหมือนกันครับ เหมือนกันเลย พักตัวได้สี่วัน เอาพักตัวได้สี่วัน โอ้ ปัดหน้าปัดซ้ายปัดขวานะครับ สีจะเอาเรื่องขนาดเลย อ่านะครับ เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ขนาด สองห้าจุดห้า หกสองจุดเจ็ด นะครับ สองห้าจุดห้า หกสองจุดเจ็ด นะครับ ก็ถือว่า ยาว เกินมาตรฐานเหมือนกันนะครับ ปกติมันต้อง สองห้าจุดห้า นี่แค่หกสองละแต่ตัวนี้มัน หกสองจุดเจ็ด นะครับเกือบหกสามละถือว่า ยาวเกินมาตรฐานนะครับตัวนี้นะ เป็นกวางยาวนะครับ กวางยาวเกินมาตรฐาน นะครับ แก้มดี หัวดีครับตัวนี้ ดูครับแก้มดีหัวดีหัวยกแฉก แฉกงามนะแฉกกว้างหน่อย ปื้นก็ ดีนะครับแอร์ดีนะครับเนาะ แอร์ดี ตัวนี้ยาวเกินมาตรฐานหน่อย นะครับ ทดสนามนี่สบายมาก ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบบาท นะสามร้อยสามสิบบาทตัวที่สามตัวนี้ ราคาสามร้อยสามสิบบาท โอ้โหมันจะเอา มันพักตัวแล้วมันจะเอาเลย เนาะ นี่สีเอาเรื่องครับ เนาะ แหงหนึ่งกวางนี้นะ ห้องกวางหลังเตาครับ สมมติกวางจุดแป้งจะหลังเตา อ่าตัวนี้ก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตัวที่สาม อ่าตัวที่สี่นี่เกรดปอพันนะครับ เกรดปอพันนะครับ ปอพันเนอร์ ผมก็เก็บกู้หน่อยนะครับปอพันตัวนี้ ตอนนี้ขนาด ขนาดนะครับ สองหกหกสามจุดหกนะครับนี่ก็เงาครับนะครับ ไปลงกิจกรรมก็มาได้นะครับเพราะว่ามันเงา มันเงา เราไปจนในบอลได้ครับเป็นปอพันได้ครับเกรดปอพัน ครับ อ่า ตัวนี้จะมีห้อยบุ๋มตัวนี้หน่อยนะครับอันนี้แบบแบบแบบเกิดจากธรรมชาตินะครับ ของมันเป็นห้อยมันหน้ามันจะมีห้อยไม่อย่างนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมีห้อยตัวนี้หน่อย ถ้าพอห้อยนี้ก็มาเห็นนะครับถ้าพอตัวนี้มันจะมีมีตัวนี้หน่อยนะครับ อืมเพราะมันเกิดจากธรรมชาติของมัน เหนียวนะครับตัวนี้เหนียวจัดลาด ตัวนี้ดีขนาดนะครับ จนกับมันเป็นงามเป็นกวางจนแป้งแน่ๆเลยครับกวางสูงนี่นะ แล้วก็เหนียว เหนียวยก ง่อนแก้มนะครับเขาดีนะครับปื้นดีนะครับพอปื้นทรงมันทุกคนนี้มาทรงครบกูอย่างเลยนะครับ ตัวนี้มันนี่เหมาะเหมาะเล็บ เล็บดีนะครับเล็บมีปัญหาเล็บเกาะดี เล็บมีปัญหาเล็บเกาะดีนะครับ เป็นกวางหักนะครับก้นออกแดงน้อยๆนะครับแต่ว่ามันแดงเหมือนกับตัว ตัวตัวแรกนะครับแล้วก็เป็นหักนะครับ นะครับเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับนี่ขนาดพักตัวนะ สองหกหกสามจุดหกนะครับขนาดของมัน อืมอันนี้พักตัว นี่ประมาณหกวันนะครับพักตัวประมาณหกวัน หกวัน ตัวนี้เปิดที่ราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาท ตัวที่สี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาท กวางพักตัวนะครับ โอ้ตัวนี้งามเปลี่ยนปอพันธุ์ได้จนได้จนแปลงได้ครับตัวนี้ งามเลยนะครับตัวนี้นะ โอ้สมราคามันครับตัวนี้ สมราคาตั้งแต่เลยตัวนี้นะ เหมาะขนาดเลย เอาไปนี่ว่าผิดหวังแน่นอนตัวนี้นะ เออนะครับ อ่าถูกใจตัวไหนก็ ติดต่อมานะครับโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับหรือแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์นะครับ เป็นเบอร์ด้วยกัน ถูกใจเบอร์ไหนก็ตัวไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับเนาะเพราะนี่มันเป็นกวางพักตัว เอาไปยุบไปกำไปพอได้ เนาะ ถ้าหากว่าท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่องของผมครับชื่อว่าช่องทองเบิ้มกวางเพาะนะครับเนาะ สามารถค้นหาใน YouTube ได้พิมพ์ว่าทองเบิ้มกวางเพาะนะครับมันก็จะมีช่องผมแอร์เนี่ยกวางมาแบ่งขายกัน กวางก่อยๆขึ้นนะครับถ้ามีก็ ถ้ามีก็เริ่มเริ่มเริ่มผมก็เริ่มขายพักตัวแล้วครับเนาะถ้าพักตัวมันจะได้กระจายกวางตัวนี้นะครับเนาะมันจะได้บะอิดต่อกินอ้อยนะครับ มันได้มันบะอิดต่อกินอ้อยเขาเขาขายกวางพักตัวมันบอกค่อยอิดต่อกินอ้อย นะแล้วลูกค้าก็ได้กวางสดๆด้วยนะครับเนาะเอาไปขึ้นปุ่นกวางพักตัวมันต้องมันต้องกลัวมีปัญหาครับที่เขาว่ากวางจะเป็นเออเป็นเออนั่นมามาเกี่ยวนะครับอยู่ที่สายพันธุ์นะครับ ที่สายพันธุ์นะถ้าสายพันธุ์ดีมันถึงดีเนาะ อ่าจะได้กระติดต่อมาครับสวัสดีครับ